วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ครูที่แท้จริงนั้นต้องเป็นผู้ทำแต่ความดี คือต้องหมั่นขยันและอุตสาหะพากเพียร ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละ ต้องหนักแน่นอดทนและอดกลั้น สำรวมระวังความประพฤติปฏิบัติของตนให้อยู่ในระเบียบ แบบแผนที่ดีงาม รวมทั้งต้องซื่อสัตย์ รักษาความจริงใจ วางใจเป็นกลาง ไม่ปล่อยไปตามอำนาจคติ พระราชดำรัสพระราชทานแก่ครูอาวุโส ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วินัยและการรักษาวินัย ครูต้องประพฤติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ครูต้องสนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และมีหน้าที่วางรากฐานให้เกิดระบอบการปกครองเช่นว่านั้น ครูต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต เสมอภาคและเที่ยงธรรม มีความวิริยะ อุตสาหะ ขยันหมั่นเพียร ดูแลเอาใจใส่รักษาประโยชน์ของทางราชการ และต้องปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด สี่ ครูต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ และหน่วยงานทางการศึกษา มติคณะรัฐมนตรี หรือนโยบายของรัฐบาลโดยถือประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน ห้า ครูต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบตามกฎหมาย และระบบของทางราชการโดยไม่ขัดขืนหรือหลีกเลี่ยง หก ครูต้องตรงต่อเวลา อุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการ และผู้เรียนจะละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุอันสมควรมิได้ การละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อในคราวเดียวกันเป็นเวลาเกิน สิบห้า วัน โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรหรือมีพฤติการณ์แสดงถึงความจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการเป็นความผิดวินัยร้ายแรง เจ็ด ครูต้องประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม มีความสุภาพเรียบร้อย รักษาความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลต่อผู้เรียนและระหว่างข้าราชการด้วยกัน แปด ครูต้องไม่กลั่นแกล้ง กล่าวหา หรือร้องเรียนผู้อื่นโดยปราศจากความเป็นจริง เก้า ครูต้องไม่กระทำหรือยอมให้ผู้อื่นกระทำการหาประโยชน์อันอาจทำให้เสื่อมเสียความเที่ยงธรรม หรือเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ในการตำแหน่งหน้าที่ราชการของตน สิบ ครูต้องไม่คัดลอกหรือลอกเลียนผลงานทางวิชาการของผู้อื่น โดยมิชอบ หรือนำเอาผลงานทางวิชาการของผู้อื่นจ้างวานให้ผู้อื่นทำผลงานทางวิชาการ เพื่อไปใช้ในการเสนอข้อปรับปรุงการกำหนดตำแหน่ง การเลื่อนตำแหน่ง การเลื่อนวิทยฐานะ หรือการให้ได้รับเงินเดือนในระดับที่สูงขึ้น การฝ่าฝืนหลักการดังกล่าวนี้เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง สิบเอ็ด ครูต้องไม่เป็นกรรมการผู้จัดการหรือผู้จัดการหรือดำรงตำแหน่งอื่นใดที่มีลักษณะงานคล้ายคลึงกันนั้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท สิบสอง ครูต้องวางตนเป็นกลางทางการเมืองในการปฏิบัติหน้าที่ และในการปฏิบัติการอื่นที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับประชาชนโดยไม่อาศัยอำนาจและหน้าที่ราชการของตน แสดงการฝักใฝ่ส่งเสริม เกื้อกูล สนับสนุนบุคคล กลุ่มบุคคล หรือพรรคการเมืองใด สิบสาม ครูต้องรักษาชื่อเสียงของตนและรักษาเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนมิให้เสื่อมเสียโดยไม่กระทำการใดๆ อันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่ว คุณธรรมจริยธรรมของครู หนึ่ง ครูต้องมีความขยันหมั่นเพียร สอง ครูต้องมีวินัยในตนเอง สาม ครูต้องรู้จักปรับปรุงตนเอง สี่ ครูต้องให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ห้า ครูต้องบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชุมชน หก ครูต้องเสียสละเพื่อสาธารณประโยชน์ เจ็ด ครูต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แปด ครูต้องมีความกตัญญูกตเวที เก้า ครูต้องไม่ประมาท สิบ ครูต้องปฏิบัติต่อผู้อาวุโสในทางที่ดี สิบเอ็ด ครูต้องมีสัจจะและความจริงใจ สิบสอง ครูต้องมีความเมตตากรุณา สิบสาม ครูต้องมีความอดทนอดกลั้น สิบสี่ ครูต้องมีความซื่อสัตย์ สิบห้า ครูต้องมีระเบียบวินัยและตรงต่อเวลา สิบหก ครูต้องมีการให้อภัย สิบเจ็ด ครูต้องประหยัดและอดออม สิบแปด ครูต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สิบเก้า ครูต้องมีความรับผิดชอบ ยี่สิบ ครูต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จรรยาบรรณวิชาชีพ หมายถึง การประมวลมาตรฐานความประพฤติที่ผู้ประกอบวิชาชีพจะต้องปฏิบัติ เป็นแนวทางให้ผู้ประกอบวิชาชีพปฏิบัติอย่างถูกต้อง เพื่อผดุงเกียรติสถานะของวิชาชีพนั้นได้ ผู้กระทำผิดจรรยาบรรณจะต้องได้รับโทษโดยว่ากล่าวตักเตือน ถูกพักงาน หรือถูกยกเลิกใบประกอบวิชาชีพได้ จุดประสงค์ของจรรยาบรรณวิชาชีพครู เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียง และฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพครู ให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธา แก่ผู้รับบริการ แก่สังคม อันจะนำมาซึ่งเกียรติ ศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพครูมี ห้า ด้าน เก้า ข้อ หนึ่ง จรรยาบรรณต่อตนเอง สอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ สาม จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ สี่ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ห้า จรรยาบรรณต่อสังคม ข้อที่ หนึ่ง ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ต้องมีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ ข้อที่ สอง ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ต้องรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ข้อที่ สาม ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ต้องรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอ ข้อที่ สี่ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์ ข้อที่ ห้า ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกาย วาจา และจิตใจ ข้อที่ หก ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ต้องไม่กระทำตนเป็นสิ่งปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการ ข้อที่ เจ็ด ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่ ข้อที่ แปด ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ซึ่งช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ข้อที่ เก้า ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา พึงประพฤติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข